ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่522 เมื่อรัศมีจันยี่พวยพุ่งออกจากร่างมู่เฉิน เขาก็ทะยานประหนึ่งสายฟ้าพุ่งไปยังทิศทางที่ค่อยๆเสถียรขึ้น เหตุการณ์ที่กลับตาลปัตรก่อนหน้าทำเอามู่เฉินตกใจไปหมด เขาไม่คิดเลยว่าจะมีมรดกของจักรพรรดิมังกรดำซ่อนอยู่ในมรดกของภูตผีเสื้อโอสถอีกทีหนึ่ง นอกเหนือจากนี้ที่น่าตกใจก็คือ กองทัพมังกรดำที่หวูทงพูดถึง นี่เป็นกองทัพที่ทรงพลังสามารถเทียบเคียงได้กับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียน ระดับของกองทัพเป็นสิ่งที่แม้แต่ขั้วอำนาจสูงสุดยังต้องใช้เวลานานและทรัพยากรอย่างมหาศาลเพื่อเลี้ยงดูให้เติบโต ดังนั้นต่อให้เป็นจันเจิ้นซื่อตัวเขาก็ไม่เคยมีความตั้งใจจะสร้างกองทัพด้วยมือตัวเอง เพราะรู้ว่าไม่มีความสามารถพอและเวลาและทรัพยากรให้กับมันทว่าจากที่วูทงพูดกองทัพมังกรดำได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดี ที่สำคัญสุดพวกเขาไม่ใช่หุ่นเงาแต่เป็นกองทัพที่มีชีวิตจริงๆ เพียงว่ากองทัพมังกรดำหลับไหลถ้าปลุกพวกเขาได้พวกเขาจะฟื้นฟูกลับมาเป็นกองทัพมังกรดำที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณอีกครั้ง ในสถานที่นี้นอกจากหวูทงก็คงจะมีแต่มู่เฉินที่เป็นจันเจิ้นซื่อถึงรู้ว่ากองทัพแบบนี้มีค่าเท่าไหร่เมื่อสิ้นคำพูดหวูทงมู่เฉินก็ทะยานออกไปเข้าไปยังมิติมังกรดำก่อนที่หวูทงจะทันขยับตัว ไม่มีใครมีปฏิกิริยาตอบสนองได้ทันในเวลาที่มู่เฉินพุ่งออกไป ทว่าหลังจากคิดครู่หนึ่งเขาก็รู้สึกถึงรัศมีจันยี่ที่เพิ่มจากร่างมู่เฉินใบหน้าเขาบิดเบี้ยวยังควบคุมไม่อยู่คิดไม่ถึงว่าคำพูดตนเองจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นั่นเป็นเพราะเขามั่นใจว่าที่นี่มีเพียงเขาที่เป็นจันเจิ้นสื่อมิฉะนั้นทำไมเขาถึงไม่รู้สึกถึงความผันผวนในรัศมีจันยี่จากร่างมู่เฉินแม้แต่น้อย เมื่อมองไปยังมู่เฉินหูทงก็อยากจะตบกระบาลตัวเองเพราะเขาอิ่มเอมใจมากเกินไปจึงเผยความลับแต่เขาต้องการให้ข้อมูลนี้เพื่อทำให้หลายคนรู้ว่าตัวเองไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เส้นทางนี้พังทลายลงได้ แต่ไม่คิดเลยว่าคำพูดตัวเองจะดึงดูดปัญหาแบบนี้ ดวงตาหูทงเปลี่ยนเป็นแดงก่ำท่าทางน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมทว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เสียสติกับความโกรธ สายตามองมู่เฉินเขาไม่คิดจะโจมตีอีกฝ่ายตอนนี้ มิติมังกรดำนั้นผันผวนเล็กน้อยร่างวูทงก็หายไปในทางเดิน มู่เฉินก็ปรากฏตัวขึ้น ทั้งสองหายไปในเวลาเดียวกัน เมื่อทั้งสองหายไปในถ้ำก็เงียบทุกคนอยู่ในการตกใจพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะต้องทำอย่างไรกันดี มู่เฉินเข้าไปแล้วงานนี้วูทงไม่ปล่อยเขาไปแน่หวนชิงเฉียนลุกขึ้น นอกจากนี้มู่เฉินเป็นจันเจิ้นซื่อด้วยหรือ เขาจะเอาชนะหูทงได้ไหม เหตุผลที่ตัวมู่เฉินเข้าไปยังมิติมังกรดำชัดว่าเพื่อรับกองทัพมังกรดำแต่หูทงคงไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ดังนั้นจะต้องเกิดการต่อสู้รุนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พลังของหูทงแข็งแกร่งกว่าระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มธรรมดามากบวกกับไพ่ตายเขาจึงไม่ใช่คนที่สามารถจัดการได้ง่ายๆหลิงซีเองก็กังวลแต่ลั่วลี่กลับดูสงบมู่เฉินไม่ใช่คนที่จะตาบอดเพราะความโลภเขาต้องมีความมั่นใจในเมื่อเลือกจะทำแม้หูทงจะไม่ธรรมดาแต่มู่เฉินก็ไม่ใช่ธรรมดา ตอนที่เขาอยู่ในระดับตี้จื้อจุนขั้นต้นเขาก็เจอจรัสท่ามกลางจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายตอนนี้เขาอยู่ในระดับขั้นปลายตัวนางเชื่อว่ากระทั่งจอมยุทธระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มที่วันแน่มู่เฉินเองก็ไม่ด้อยกว่าเมื่อปะทะกันเมื่อเห็นการแสดงออกที่สงบของลัวลี่หวนชิงเฉียนก็รู้สึกโล่งใจไม่ว่าอย่างไรสิ่งที่พวกนางทำได้ก็คือรอและหวังว่ามู่เฉินจะสามารถควบคุมกองทัพมังกรดำได้มิฉะนั้นถ้ากองทัพมังกรดำตกอยู่ในมือของหวูทงจะเป็นหายนะกับพวกนางทั้งหมด ดังนั้นการต่อสู้ดุเดือดในถ้ำจึงสงบลงเนื่องจากพวกเขารู้ว่าการต่อสู้แตกหักจะเกิดขึ้นในมิติมังกรดำทว่าตอนนี้ยังมีองครักษ์เงาสองคนที่ยังต่อสู้กับมู่เฉินชุดดำและชุดขาวอยู่ หวนจื้ออยู่ไปช่วยร่างดวงจิตของมู่เฉินจัดการกับองครักษ์เงาหวนจื้ออยู่ก็พยักหน้าก่อนจะหันหลังแล้วพุ่งโจมตีใส่องครักษ์เงาขณะตงสันต้องการขัดขวางหลิงซีก็ปรากฏตรงหน้าพร้อมกับค่ายกลเมื่อทั้งสองกลุ่มยืนคุมเชิงกันพวกเขาก็ไม่ได้สังเกตเห็นเงาดำขยับเข้าไปยังมิติมังกรดำและหายเข้าไปด้วยเมื่อเข้าสู่มิติมังกรดำสภาพแวดล้อมโดยรอบมู่เฉินก็มีอาการเปลี่ยนไปต่อมาความผันผวนห้วงมิติก็เสถียรเขากวาดสายตาที่นี่เป็นดินแดนรกร้างเต็มไปด้วยหุบเขามู่เฉินก็มองออกไปมีลานขนาดใหญ่ที่มีรูปปั้นสีแดงยืนอยู่นับไม่ถ้วนแต่ละล่างดูผ้ามัว รูปปั้นเหล่านั้นยืนเงียบๆบนลานราวกับว่าเป็นกองทัพชั้นยอดสายตามองไปยังแท่นสูงที่เบื้องหน้าด้วยท่าทางเคารพ ราวกับว่าเคยมีกษัตริย์ของพวกเขายืนอยู่ที่นี่มู่เฉินเองก็มองไปยังรูปปั้นนั้นใบหน้าก็เคร่งเครียดลงเนื่องจากเขารับรู้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัวที่เกิดจากพวกเขา นั่นคือกองทัพมังกรดำสายตามู่เฉินวูบวาบมีเพียงกองทัพมังกรดำเท่านั้นที่ให้ความรู้สึกกดดันที่น่ากลัวแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะหลับไหลอยู่ก็ตาม และบนท้องฟ้าไม่ไกลออกไปหวูทงก็ปรากฏตัวและมองกองทัพหินนั้นด้วยความโลภ ไอ้โง่แกคิดว่าจะได้รับกองทัพนี้โดยตามข้าเข้ามาในมิติมังกรดำหรือใบหน้ามู่เฉินก็เปลี่ยนไปเพราะเขารู้ว่าไม่ง่ายขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่คิดให้หวูทงควบคุมกองทัพที่น่ากลัวนี้ เมื่อเห็นว่ามู่เฉินไม่สนใจเขาก็หัวเราะมือกำแน่นเครื่องรางก็ปรากฏ เมื่อเครื่องรางปรากฏ ก็เปล่งประกายระยิบระยับราวกับว่าเป็นดวงอาทิตย์ ภายใต้แสงสว่างมู่เฉินตระหนักว่ารูปปั้นหินเริ่มละลาย เครื่องรางนี้สร้างขึ้นโดยจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนของตระกูลหวูเพื่อใช้ในการปลุกกองทัพมังกรดำที่หลับไหลอยู่ มู่เฉินเนี่ยก็รู้ด้านทีว่าหวูทงนั้นเตรียมการมาเป็นอย่างดี ภายใต้สายตามู่เฉินกองทัพก็เริ่มละลายหลายนาทีต่อมา หินบนร่างพวกเขาก็หายไปถูกแทนที่ด้วยเกราะสีแดง เงาเหล่านั้นดูแข็งแกร่งโดยผิวสีแดงแม้แต่เกล็ดมังกรก็ยังสามารถเห็นได้พลังมังกรถูกปลดปล่อยออกมา ทว่าตัวมู่เฉินสัมผัสได้ว่าเมื่ออาการแข็งเป็นหินหายไปนักรบบางคนกลายเป็นเถ้าถ่านพวกเขาคงล้มเหลวในการเข้าสู่กระบวนการนิทราและสลายหายไปจากกาลเวลาภายใต้สายตาเป็นกังวลของมู่เฉินและหวูทงเงาสีแดงเข้มจำนวนมากก็ลืมตาดวงตาพวกเขาส่องประกายความงงงวยเพราะกระแสงหลิงรวมตัวสุดท้ายพวกเขาก็ก้มศีรษะคุกเข่าต่อหน้าแท่นสูง ทางมิติก็สั่นสะเทือนขณะพวกเขาค่อยๆฟื้นความทรงจำพวกเขาจำได้ว่านายท่านใช้พลังเฮือกสุดท้ายทำให้นักรบทุกคนเข้าสู่สภาวะนิทราเพื่อช่วยรักษาพวกเขาไว้บนท้องฟ้ามู่เฉินและหวูทงก็รับรู้ถึงอารมณ์ผิดปกติของกองทัพมังกรดำ พวกเขาจึงไม่กล้าขัดขวางปล่อยกองทัพมังกรดำรำลึกถึงจักรพรรดิของตน ประมาณ10 วินาทีนักรบมังกรดำก็ลุกขึ้นพร้อมกับเงาร่างกำยำที่อยู่หน้าสุดกองทัพก็มองมู่เฉินกับหวูทงใครเป็นคนปลุกพวกข้าขึ้นมาเสียงดังสะเทือนระหว่างสวรรค์และโลกดวงตาหวูทงก็เป็นประกายข้าชื่อหวูทงได้ยินชื่อของกองทัพมังกรดำมานานแล้วเป็นเกียรติของข้าที่ได้ช่วยทุกคนตื่นขึ้นจากสภาวะหลับไหล การวางแผนของหวูทงแยบยลเขาไม่ได้แสดงความตั้งใจจะรับกองทัพมังกรดำแต่ลดระดับสถานะเพื่อให้กองทัพมังกรดำรู้สึกดีต่อเขาแม้ว่าแผนการเขาจะค่อนข้างดีแต่ก็ใช้ไม่ถูกคนเพราะนักรบมังกรดำร่างกำยำพูดออกมาไม่ได้รู้สึกยินดีจากการถูกปลุกให้ตื่นมหาพันภพชนะสงครามหรือไม่ หูทงบอกว่าต้องขอบคุณจอมยุทธในมหาพันภพที่ร่วมมือกันจัดการ จักรวรรดิปีศาจตามมิติต้องถอยร่นกลับไปในที่สุด มู่เฉินก็พูดว่าแม้จักรวรรดิปีศาจต่างมิติจะถอยทัพไปแล้วแต่พวกมันก็ครอบครองพื้นที่ครึ่งหนึ่งของมหาพันภพของเราตอนนี้พวกมันกำลังจับตาดูเราราวกับพยัคฆ์ร้ายที่หาโอกาสบุกเข้ามาอีกครั้งเมื่อเห็นว่ามู่เฉินฉีกคำพูดหวูทงก็ถลึงตามองอีกฝ่าย พอได้ยินคำพูดมู่เฉินกองทัพมังกรดำก็ฮือฮาขึ้นมาชัดเจนว่าพวกเขาเกลียดเผ่าปีศาจเข้ากระดูกดำเมื่อเห็นว่ากองทัพมังกรดำไม่แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมหวูทงเองก็เริ่มกังวลทุกคนตระกูลหวูของข้าเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจสูงสุดในมหาพันภพท่านประมุขก็เป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนหากพวกเจ้าไม่รู้จะไปไหนตระกูลหวูขอเปิดประตูต้อนรับทุกคนครั้งนี้ความตั้งใจที่เบื้องหลังของเขาโจ่งแจ้งมาก นักรบร่างกำยำก็มองหวูทงแวบหนึ่ง แม้หวูทงจะซ่อนไว้แนบเนียนแต่เขามีสายตาที่แหลมคมสามารถเห็นความทะเยอทะยานในดวงตาอีกฝ่ายได้ แม้ว่าเจ้าจะปลุกพวกข้าแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกข้าต้องเข้าร่วมกับเจ้าด้วย รอยยิ้มบนใบหน้าหวูทงเปลี่ยนไปความโกรธเริ่มปรากฏไอ้คนพวกนี้หลับจนสมองไหลไปหมดถึงแม้ว่ากองทัพมังกรดำจะทรงพลังแต่ต้องมีจันเจิ้นสื่อที่ทรงพลังเพื่อปลดปล่อยพลังมิฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้กับจอมยุคขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเสียนกระทั่งขั้นหลิงก็สามารถสังหารพวกเขาได้ทั้งหมด แม้เขาจะโกรธแต่ก็ไม่กล้าแสดงท่าที ข้าไม่กล้าจะขู่ในการมีส่วนร่วมหรอกแต่พวกเจ้าก็รู้ว่ามีเพียงจันเจิ้นสื่อที่โดดเด่นเท่านั้นที่สามารถปลดปล่อยศักยภาพสุดยอดของพวกเจ้าได้ทุกคนเป็นจอมยุทธชั้นสูงที่ถูกเลี้ยงดูโดยจักรพรรดิมังกรดำ คงไม่ต้องการจะทำให้เขาอับอายหลังจากผ่านไปหลายหมื่นปีใช่ไหม นักรบคนนั้นบอกว่านั่นเป็นเหตุผลที่ว่าพวกข้าไม่ต้องการเลือกติดตามใครง่ายๆไงเพราะกลัวจะทำให้ชื่อเสียงของนายท่านต้องมัวหมอง จากคำพูดเขาก็เห็นชัดไม่ค่อยรู้สึกว่าหวูทงมีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้านายคนต่อไปของกองทัพมังกรดำหวูทงบอกว่าเจ้าหมายความว่ามีคนบางคนยอดเยี่ยมกว่าข้าหรือ ความโกรธเริ่มปรากฏตอนแรกเขาคิดว่าการปลุกกองทัพมังกรดำ จะทำให้ได้รับความสำนึกบุญคุณใครจะไปคิดล่ะว่าพวกเขาก็จู้จี้จุกจิกมากสายตาของนักรบร่างกำยำนั้นมองมู่เฉินและหวูทง ในเมื่อเจ้าเป็นคนที่ปลุกพวกเราตื่นเจ้าก็ควรได้รับข้อได้เปรียบสักหน่อยดวงตาหวูทงเนี่ยเปลี่ยนไปยิ้มแย้มเอาแหละอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย แต่ว่าพรรคพวกข้าหลายคนบอกว่าพวกเขารู้สึกดีกับเพื่อนคนนี้ ทว่าท่าทีหวูทงเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเนื่องจากตอนนี้นักรบร่างกำยำมองมู่เฉินด้วยสายตาอัศจรรย์ มู่เฉินก็ตกใจที่จริงเขากำลังหาวิธีจะได้รับความสนใจจากกองทัพมังกรดำแต่ใครจะคิดว่าพวกเขาจะมีความเห็นที่ดีต่อเขาแบบนี้มู่เฉินก็อึ้งก่อนมองไปยังนักรบมังกรดำเขาตระหนักได้ว่าพวกเขากำลังจ้องมองอยู่นอกจากนี้ยังมีความเป็นกันเองและความเทิดทูนอยู่ในดวงตานั้น เขาเองก็สับสนแต่ในไม่ช้าสายตาเขาก็เปล่งประกายราวกับนึกอะไรขึ้นได้ความคิดปรากฏเสียงคำรามมังกรก็ดังขึ้น แสงสีม่วงทองทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าวิญญาณมังกรแท้จริงในร่างปรากฏก่อตัวเป็นมังกรม่วงทองขดตัวอยู่เบื้องหลัง เมื่อวิญญาณมังกรแท้จริงปรากฏความโกลาหลขนาดยักษ์ก็ปรากฏในกองทัพมังกรดำ นักรบทุกคนมีสีหน้าตื่นเต้น ถ้าไม่ใช่พลังใจที่แข็งแกร่งพวกเขาคงจะสูญเสียการควบคุมและคุกเข่าลงไปแล้วเนื่องจากนักรบเหล่านี้เคยโดนชำระโดยเลือดมังกรเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งซึ่งทำให้พวกเขาได้รับสายเลือดจากมังกร ในขณะเดียวกันก็ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งและถูกกดขี่ด้วยสายเลือดของมังกร วิญญาณมังกรแท้จริงมู่เฉินเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดในเผ่ามังกรถือเป็นราชวงศ์ในตระกูลมังกร ดังนั้นนักรบมังกรดำจึงรู้สึกคุ้นเคยและเคารพต่อมู่เฉินอย่างควบคุมไม่ได้ แทนที่จะพูดว่าพวกเขาเคารพมู่เฉินต้องบอกว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อรัศมีและสายเลือดมังกรแท้จริงต่างหากรัศมีมังกรแท้จริงเมื่อนักรบร่างกำยำเห็นวิญญาณมังกร ใบหน้าเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ในระดับหนึ่งพวกเขาอาจถือได้ว่าเป็นมนุษย์มังกรหลังจากดูดซับเลือดมังกร ซึ่งนับเป็นส่วนหนึ่งของเผ่ามังกรมนุษย์มังกรไม่ได้มีตำแหน่งสูงในเผ่ามังกร เมื่อพวกเขาเห็นจักรพรรดิมังกรแท้จริงก็เหมือนกับสามัญชนได้เข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิเมื่อหวูทงเห็นแบบนี้เขาก็พุ่งผ่านถึงจุดที่เกือบจะอาเจียนเป็นเลือดเขาทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อเข้าสู่มิติมังกรดำมิหนำซ้ำยังใช้เครื่องรางของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนเพื่อปลุกกองทัพนี้แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นว่าไอ้โง่พวกนี้ไม่ได้รู้สึกขอบคุณไม่เพียงแต่จะเย็นชาแต่ยังหันไปนิยมชมชอบมู่เฉินนี่ท้ายหวูทงอยากทำลายกองทัพมังกรดำให้สิ้นซากหากเขามีความสามารถในการทำแบบนั้น ทว่าหวูทงเองก็ใจชื้นแม้กองทัพมังกรดำจะแสดงความรู้สึกดีต่อมู่เฉินแต่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะสวามิภักดิ์ถึงยังไงพวกเขาก็เป็นนักรบที่มีประสบการณ์มากมายในการต่อสู้พวกเขาจึงมีพลังใจที่แข็งแกร่งไม่ถึงขนาดสวามิภักดิ์เพียงเพราะเห็นมู่เฉินครอบครองวิญญาณมังกรแท้จริงเจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อในเมื่อพวกเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วคือหลิงที่สนับสนุนมิติมังกรดำไม่เพียงพอจะสนับสนุนการฝึกฝนทุกคนหากไม่มีการสนับสนุนจากภายนอกอีกไม่นานมิติจะพังทลายนักรบร่างกำยำก็ยิ้มนั่นเป็นเรื่องจริงแต่นกดีจะเลือกต้นไม้ที่ทำรัง กองทัพมังกรดำไม่ต้องการตกอยู่ในมือคนธรรมดา ที่จะทำให้ชื่อเสียงป่นปี้หวูทงก็ตวาดมีอะไรต้องเลือกเขาเป็นแค่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายจะมาแข่งกับข้าได้ยังไง นักรบก็บอกว่าพวกข้ากำลังเลือกจันเจิ้นซื่อที่โดดเด่นขุมพลังไม่ได้ถูกนำมาพิจารณา หวูทงอยากจะบ้า ไอ้คนพวกนี้บอกว่าเขามีข้อได้เปรียบแต่ตอนนี้กลับเข้าข้างมู่เฉิน ข้อได้เปรียบอะไรกันไม่เห็นมีประโยชน์หวูทงเลยถามว่าแล้วพวกเจ้าจะเลือกยังไงง่ายๆผ่านวิธีการของจันเจิ้นซื่อเพื่อความเป็นธรรมเจ้าสองคนสามารถเลือกนักรบจำนวนเท่าไหร่ก็ได้จากกองทัพมังกรดำใช้รัศมีจันยี่ในการต่อสู้ใครก็ตามที่สามารถชนะได้จะพิสูจน์ได้ว่าความสำเร็จในฐานะจันเจิ้นซื่อถึงระดับไหน สายตาหวูทงเปลี่ยนไปจำกัดจำนวนตัวเลขเพื่อความเป็นธรรมหรือไม่ เขามีความมั่นใจในความสามารถจันเจิ้นซื่อตัวเขาได้รับการดูแลอย่างดีจากตระกูลหวูได้ทรัพยากรทั้งหมดที่เป็นความลับ คนอื่นรู้ถึงขุมพลังเขาแต่ไม่รู้ถึงความเชี่ยวชาญในด้านการควบคุมกองทัพ ที่ไม่เป็นสองรองใคร นักรบคนนี้ก็บอกว่านั่นขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนในการควบคุมไม่มีจำกัดใดๆในเรื่องนี้ พอได้ยินหวูทงก็โล่งใจหากนักรบผู้นี้ต้องการกำจัดจำนวนพวกเขาจ้องเอาเรื่องเขาแล้วเพราะยังไงเขาก็ไม่เชื่อมู่เฉินสามารถเอาชนะเขาได้ในฐานะจันเจิ้นซื่อ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ตามที่เจ้าพูดแต่กลัวว่าเจ้านี่จะไม่มีความกล้าน่ะสิ ตอนนี้เขาเกลียดมู่เฉินเข้ากระดูกดำ ตอนแรกเป็นอะไรบางอย่างที่เขาได้เปรียบแต่หลังจากการปรากฏของอีกฝ่าย กองทัพมังกรดำมีแววจะเข้าข้างอีกฝ่ายมากขึ้นทำให้เขามีปัญหามากขึ้น มู่เฉินไม่ได้สนใจทางหวูทงเขาประสานมือให้กับนักรบมังกรดำถือว่าขอบคุณที่ทุกคนไม่ได้เลือกหวูทงและให้โอกาสเขา จากนั้นเขาก็กลับมาเผชิญหน้ากับหวูทงในเมื่อเจ้ากล้าทำไมข้าจะไม่กล้าล่ะโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ